ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการสมัคร YouTube Premium นะครับรวมไปถึงการแชร์ YouTube Premium นะครับให้กับคนในครอบครัวของเรานะครับซึ่งสามารถแชร์ได้สูงสุดถึง 6 คนด้วยกันนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับท่านจะต้องไปที่ YouTube นะครับแล้วก็ไปทำการสมัครนะครับ YouTube Premium ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเข้ามาที่โปรไฟล์นะครับจากนั้นเข้าไปที่สมัคร YouTube Premium ครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เลือกที่สมัครนะครับฟรีตรงนี้ครับนะฮะจากนั้นครับให้เลือกเป็นครอบครัวครับสำหรับรายบุคคลเนี่ยนะครับก็จะจ่ายนะครับใช้ได้แค่ Account เดียวนะครับ209 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับครอบครัวเนี่ยนะครับก็อยู่ที่399 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งเมื่อเราสมัครแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแชร์การใช้งานเนี่ยนะครับให้กับครอบครัวของเราหรือคนอื่นๆเนี่ยนะครับได้อีก 5 คนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแชร์ออกไปอีก 5 คนเนี่ยเท่ากับว่ารวมกับเราแล้วเป็น 6 คนนะครับตกแล้วก็อยู่ที่คนละประมาณ 50 บาทแค่นั้นเองนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับโอเคนะครับติ๊กที่ครอบครัวนะครับจากนั้นที่กดยืนยันด้านล่างตรงนี้นะครับยืนยันเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับว่าจะแชร์ใครบ้างอันนี้ผมเคยแชร์ไว้แล้วนะครับนะเคยแชร์ไว้แล้วก็ทุกท่านยังไม่มีก็กดต่อไปได้เลยครับอันนี้เป็นขั้นตอนการชำระเงินของผมนะครับใครสมัครไว้แล้วก็ไม่เป็นไรครับใครเพิ่งสมัครก็สมัครนะครับแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินนะครับขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของท่านนะครับผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับคราวนี้เมื่อเราเป็น YouTube Premium เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปในส่วนของการแชร์นะครับนะเราจะรู้ได้ไงครับว่าเราเป็น YouTube Premium ครับให้เราปิด YouTube ของเราออกไปก่อนนะครับจากนั้นให้กลับเข้ามาใหม่นะครับเห็นไหมครับจะสังเกตนะครับว่าคำว่า YouTube บนมุมซ้ายบนเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นคำว่า Premium เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแชร์ YouTube ของเราเนี่ยนะครับให้กับเพื่อนหรือให้กับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะครับก็กลับไปที่โปรไฟล์เช่นเดียวกันครับจากนั้นครับไปที่จัดการบัญชีครับเมื่อมาที่จัดการบัญชีแล้วนะครับให้เลื่อนนะครับไปทางด้านขวาครับไปจนถึงผู้คนและการแชร์ครับเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีบอกว่าส่งคำเชิญนะครับอีก4นะครับสำหรับท่านเพิ่งสมัครเนี่ยนะครับก็จะขึ้นว่าอีก5คนอันนี้ผมแชร์ไปแล้ว1คนนะครับวิธีการแชร์ก็กดที่บวกส่งคำเชิญได้เลยครับจากนั้นตรงนี้นะครับก็ให้เราระบุนะครับเมลของเพื่อนหรือคนในครอบครัวของเราที่เราต้องการที่จะแชร์ YouTube นะครับเมื่อพิมพ์เมลเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดที่เมลที่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับจากนั้นกดเสร็จสิ้นครับแล้วก็กดส่งคำเชิญครับเมื่อส่งคำเชิญเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนหรือคนในครอบครัวของเรานะครับก็จะได้รับเมลนะครับว่ามีการเชิญให้เข้าร่วมครอบครัวนะครับก็ให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวเนี่ยนะครับตอบรับคำเชิญได้เลยครับ เมื่อกดตอบรับคำเชิญเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้เรากดเข้าร่วมครอบครัวนะครับ ที่เมนูสีฟ้าๆด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าร่วมครอบครัวได้เลยครับ เมื่อเรากดเข้าร่วมครอบครัวแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นนะครับ ว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเข้าเป็นสมาชิกของครอบครัวนะครับของคนที่ได้ซื้อนะครับ YouTube Premium ไว้แล้วนะครับ นี่ครับเราสามารถดูสมาชิกในครอบครัวได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเป็น YouTube Premium เรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับผู้จัดการครอบครัวนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ว่าสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยนะครับ มีกี่คนมีใครบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะส่งคำเชิญเพิ่มเติมได้นะครับ หรือเราจะลบใครบางคนออกจากครอบครัวของเราก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัคร YouTube Premium นะครับรวมถึงการเชิญเพื่อนหรือคนในครอบครัวของเราเนี่ยนะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อจะใช้งาน YouTube แบบลื่นไหล โดยไม่มีโฆษณาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ